สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปเพื่อความเท่าเทียมกันครับร่างพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศที่อยู่ระหว่างการพิจารณานั้นเป็นกฎหมายเร่งด่วนที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งมีความพยายามในการผลักดันมาอย่างต่อเนื่องโดยภาคประชาชนตั้งความหวังไว้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการคุ้มครองทุกเพศโดยไม่เลือกปฏิบัติรวมถึงต้องส่งเสริมโอกาสในด้านต่างๆให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับนอกจากกลไกการยกร่างกฎหมายขณะนี้หลายภาคส่วนนะครับก็เริ่มที่จะรับฟังความคิดเห็นเพื่อให้เกิดการปฏิรูปในประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ขณะที่ภาคประชาชนหลายองค์กรก็มีความพยายามในการเสนอร่างกฎหมายภาคประชาชนโดยคาดหวังว่าจะลดช่องว่างและทำให้เกิดความเสมอภาคความเท่าเทียมระหว่างเพศอย่างแท้จริงครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาของการปฏิรูปตามกลไกของประเทศจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องร่วมสะท้อนมุมมองในการปฏิรูปในมิติต่างๆวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความปฏิรูปนะครับการปฏิรูปความเท่าเทียมระหว่างเพศวันนี้โดยได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมความเสมอภาคผู้ประสานขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทยนะครับคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมยังคงปรากฏอยู่ในลักษณะไหนบ้างครับ
คือมัน หลายสถานะหลายวิธีการนะคะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่การศึกษาการเมืองครอบครัวหรือวิถีปฏิบัติทางสังคม หรือแม้แต่ในแวดวงศาสนา เห็นได้ชัดเจนนะคะ เอาหน้าที่การงานก่อนก็ได้นะคะเราก็จะพบว่าเวลาที่จะมีการ เขาเรียกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะซึ่ง ในหน่วยงานของเอกชนเนี่ยอาจจะยังไม่รูปแบบแบบนี้เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเจอมากนักแต่ ในส่วนของราชการเราก็จะพบว่าตำแหน่งระดับสูงในเชิงโครงสร้างเนี่ยนะคะ ผู้ที่ถูกเลือกก็จะเป็นเพศชาย ใช่ไหมคะหรือว่าในการศึกษาใน ข้อจำกัดของ สถาบันการศึกษาบางแห่งเนี่ยก็ยังมีห้ามเพศหญิงเข้าไปศึกษา ยกตัวอย่างนักโรงเรียนนายร้อยนักเรียนเกี่ยวกับทางด้านทหารนะคะในเรือกับเตรียมทหารบกเนี่ยผู้หญิงไม่มีนะคะหรือแม้แต่ ช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามี ผู้หญิงที่รูปร่างท้วมหน่อยไปสมัคร เป็นพยาบาลนะคะก็ถูก เขาเรียกปฏิเสธไม่ให้เข้าไป สอบอย่างนี้เป็นต้น
ถ้าตัดเรื่องของทหารออกแล้วเรามองในแง่ขององค์กรมันเป็นการพิจารณาธรรมดาแล้วเผอิญผู้หญิงไม่ได้อยู่ในข่ายแล้วหรือเปล่าหรือถ้ามองในแง่ของตัวพยาบาล
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็จะมีผลต่อแง่ของการทำงานอันนี้เกี่ยวข้องไหมครับหรือมองว่ามีการเลือกปฏิบัติอย่างแน่นอน
คือเขาเห็นปุ๊บแล้วเขาใช้วิธีกากบาทเลยอะค่ะ หรือแม้แต่ในเรื่องของ การเลือกตั้งสสสวหรือการพิจารณาที่ว่าถ้าหากว่าเราประเภทให้เลือกโดยปกตินะคะ ได้มีโอกาสไปนั่งสัมผัสการประชุมนะคะเพื่อที่จะคัดเลือกคนมาเข้าร่วมประชุมนะคะในส่วนของกระบวนการรับฟังความคิดเห็นภาคประชาชนต่อการมีส่วนร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะคะปรากฏว่าผู้เข้ามาร่วมส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย มีผู้หญิงอยู่จำนวนจำกัดนะคะเขาก็จะมีวิธีการกระบวนการคัดเลือกแล้วก็แบ่ง
ผู้หญิงไม่สนใจเองหรือเปล่านี่ผมพยายามมองลักษณะมองทาง
ก็ อาจจะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะว่ามันจะต้องมีการเปิดโอกาส นะคะความเท่าเทียมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสแล้วก็มีเขาเรียกหลักประกันหรือว่ากฎหมายรับรองไว้นะคะซึ่งตรงนี้ขณะนี้ในรัฐธรรมนูญหลักการรัฐธรรมนูญมาตรา 30 เนี่ยห้ามมิให้มีการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ แต่ว่าในส่วนของกฎหมายลูกนี่ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในสังคมไทยเนี่ย มีหลายแห่งแม้แต่ส่วนราชการเองเนี่ยนะคะก็ยังมีการเลือกปฏิบัติอยู่ นะคะอย่างเช่นการจ้างงานการเลื่อนตำแหน่งหรือ การที่ เวลาที่เรา ไปเลือกตั้งเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าคนไปเลือกตั้งส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแต่ว่าผู้ที่มาสมัครเลือกตั้งก็อาจจะเป็นผู้ชาย ลงสมัครเนี่ยถ้าหากว่าเรามีมาตรการเพื่อ ตัวที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมเนี่ยนะคะมันอยู่ถ้าหากว่า ปล่อยให้แข่งขันตามปกติเนี่ยอาจจะลำบากนะคะในการที่ประเทศไทยเนี่ยรับรองอนุสัญญาว่าด้วยการเลือกปฏิบัติต่อสตรีนะคะก็จะมีมาตรการส่งเสริมก่อให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศนะคะก็คือเป็นการสงวน
ครับ
โควต้าหรือว่า เพิ่มจำนวนสัดส่วนผู้หญิงไว้ว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ ที่จะเข้าไปสู่โอกาสในการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการถูกเลือกปฏิบัติเลยฮะผู้ชายคือผมพยายามเข้าใจมองในมิติสองฝ่ายคือหนึ่งต้องเปิดโอกาสแต่สองก็คือธรรมชาติของมันมันก็มีของมันอยู่จะทำยังไงที่จะหาความตรงกลางตรงนี้ให้มันพอดีเพราะไม่เช่นนั้นเองเนี่ยผู้ชายอาจจะมีความรู้สึกไปกำหนดโควต้าให้ผู้หญิงก็กลายเป็นว่าผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเหนือกว่าผู้ชายหรือเปล่า
ค่ะ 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 คือเราต้องสร้างความเข้าใจค่ะว่าในสังคมไทยหรือประเทศต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเพศที่เป็น
ถูกกดขี่มานานหรือเปล่า
คือในส่วนของตั้งแต่เรื่องของการศึกษาเรื่องภาระหน้าที่หรือการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ถูกเขาเรียกว่าถูกยึดพื้นที่โดยเพศชายเป็นหลักนะโครงสร้างอำนาจตั้งแต่สัดส่วนทางการเมืองนะคะยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าเรา มีผู้ชายล้วนในการทำงาน
ครับ
นะคะตัวสิ่งที่เป็นกระบวนทัศน์ที่เป็นวิธีคิดแบบผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าหากเรา เราให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมานั่งทำงานแล้วก็ออกกระบวนการวางแผนเราก็จะเห็นความแตกต่างนะคะทำอย่างไรจะให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศที่ หลากหลายในสังคมเนี่ยเข้าใจวิถีชีวิตความเป็นมนุษย์
ครับ
นะคะเรื่องของสิทธิมนุษยชน
สาระสำคัญของพรบหรือร่างพรบความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยควรจะเดินหน้าเป็นยังไงเพื่อให้มันคลอดออกมา
ค่ะ มันหลายเรื่องด้วยกันนะคะตั้งแต่เรื่องของการทำความเข้าใจแล้วก็
มีอย่างมีประสิทธิภาพ
ให้ความรู้ที่เป็นความรู้ที่เป็นความถูกต้อง นะคะว่าในเรื่องของการที่เราจะต้องมีกฎหมายเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังมีความไม่เท่าเทียมอยู่ในสังคม และถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ยนะคะการที่จะไป แก้ไขปัญหาเนี่ยมันอาจจะเพิ่มปัญหาขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือแม้แต่คนพิการเนี่ยนะคะก็ถูกเลือกปฏิบัตินะคะ คนพิการจะไปตรงที่สมมติจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ก็ไม่มี อะไรอะทางลาดหรือลิฟต์ที่ให้เข้าไปขึ้นง่ายๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของจะต้องมีมาตรการพิเศษในวิธีปฏิบัติที่ในอนุสัญญาบอกว่าถ้าหากมันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงยังเข้าไม่ถึงนะคะรัฐภาคีก็จะต้องสร้างระบบสร้างกฎหมายเพื่อให้เกิดการเข้าถึงสิทธิ ของ ผู้หญิง
แสดงว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นการขับเคลื่อนในแง่ของตัวหลักการจะเป็นส่วนใหญ่
นะคะ ถูกต้องค่ะ
การสะท้อนในแง่ของหลักการแต่วิธีการในทางปฏิบัติทั้งกฎหมายลูกเองหรือการบังคับใช้เองเนี่ยไม่ได้เดินไปในทางหลักการที่เราได้คุยกับนานาประเทศเลย
คือเรารับรองอนุสัญญาว่าด้วยการเลือกปฏิบัติต่อสตรีตั้งแต่ปี 2528 นะคะ
ครับ
แล้วก็เรามีแผนปฏิบัติการ เพื่อความก้าวหน้าปักกิ่งนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของ การที่จะทำให้เกิดความเสมอภาคหรือว่ามีการ พัฒนาต่างๆทำให้ผู้หญิงได้รับสิทธิและโอกาสเนี่ยนะคะในประเด็นต่างๆมีทั้งเรื่องความยากจนการศึกษาอะไรต่างๆนี่เป็นต้นทีนี้ในส่วนที่มีการให้การรับรองมาให้สัตยาบันเนี่ยมันยังไม่มีการสร้างที่เป็นกฎหมายลูก ถึงแม้เราจะมีรัฐธรรมนูญที่บอกไว้อะค่ะแต่ว่าไม่มีกฎหมายลูกทีนี้คนเมื่อถูกเลือกปฏิบัติแล้วเนี่ยจะไปช่องทางตรงไหนส่วนใหญ่ก็จะไปที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทีนี้ตัวคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยดูแล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิเพราะได้มีโอกาสนั่งพิจารณาในเรื่องของการจ้างงานแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆเราก็เห็นว่ามันมีเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนสตรีแต่ว่าเมื่อกฎหมายไม่บัญญัติว่าเป็นความผิด นะคะ
ก็มีแค่หลักการ
ถูกต้องค่ะ
ครับความจำเป็นในการขับเคลื่อนณช่วงเวลาของการปฏิรูปประเทศเนี่ยถ้าจะพอสรุปในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไร
ก็ที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าความร่วมมือของภาคประชาสังคมแล้วก็สื่อสารมวลชนแล้วก็ความเข้าใจเท่าที่ได้มีโอกาสคุยกับทั้งสนช.กับสปช.นะคะซึ่งเป็นกรรมาธิการ ทั้งส่วนของการพิจารณากฎหมายแล้วก็กรรมาธิการยกร่างหลายท่านนะคะก็มีความเข้าใจว่าขณะนี้ ความสำคัญที่จะ พูดถึงเรื่องของความเสมอภาคหญิงชายในรัฐธรรมนูญก็ดีหรือว่าในการปฏิรูปเนี่ยหรือแม้แต่ในกฎหมายที่เฉพาะเรื่องเฉพาะทางเนี่ยก็ มีความเข้าใจกันอยู่บ้างแต่ว่าความพยายามที่จะให้ผ่านโดยเฉพาะเรื่องของร่างพรบ ความเท่าเทียมเนี่ยนะคะซึ่งผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญซึ่งก็ประกอบด้วยตัวแทนองค์กรสตรีตัวแทนภาค ราชการแล้วก็หน่วยงานทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายแห่งนะตรงนี้ก็เป็นข้อสรุปร่วมกันว่า ในส่วนของร่างพรบที่กระทรวงพม.เป็นผู้เสนอเนี่ยนะคะขณะนี้ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยก็เห็นด้วยละในเรื่องของนิยามอะไรต่างๆขึ้นอยู่ว่าเมื่อกฎหมายเข้ามาสู่สภานิติบัญญัติแล้วเนี่ยนะคะ ทางกรรมาธิการผู้เสนอกฎหมายแล้วก็ส่วนของสภาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยจะ เขาเรียกว่า ให้การรับรอง นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็คาดหวังว่าถ้ากระแสสังคมตอนนี้พูดถึงเรื่องความเสมอภาคนะฮะในข่าวสารมวลชนหรือว่าในข้อเสนอไปยังท่านอาจารย์บวรศักดิ์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างหรือแม้แต่ในส่วนของประธานคณะชุดต่างๆเนี่ยครับ ก็สอดรับแล้วพูดชัดเจนเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียมแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นจริงๆคือว่ากฎหมายเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าจะเป็นมาตรฐานที่นำไปสู่การ เขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาเมื่อเกิดการเลือกปฏิบัติหรือว่ามีการฝ่าฝืนเรื่องความเสมอภาคในหลักการตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้
ครับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ เดินหน้าประเทศไทยกับมิติหญิงชายเท่าเทียมกันรวมไปถึงบุคคลที่ในสังคมนี้อาจจะยังไม่ได้โอกาสกับการแก้ไขปัญหาในเชิงกฎหมายวันนี้เดินหน้าประเทศไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ